ติดตั้งชุดอัปเกรดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดอัปเกรดนะครับ ใช้ร่วมกับรีโมทเดิมโรงงานนะครับ วิธีสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ ฟังก์ชันปุ่มสตาร์ทอัปเกรดตัวนี้นะครับ หลังจาก 2 นาทีนะครับ ถ้าเราไม่สตาร์ทรถนะครับ ปุ่มก็จะทำใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องสั่งที่รีโมทเท่านั้นนะครับ ระบบ ATC on ก็ยังทำงานปกตินะครับ กด 1 ครั้งเป็นไฟ ATC นะครับ ไฟวิทยุนะครับ กดอีก 1 ครั้งนะครับ จะเป็นไฟเช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ ก็เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่ม 1 ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้วนะครับ ระบบปุ่มก็จะใช้ไม่ได้นะครับ สัญญาณการขโมยเดิมก็ทำงานปกตินะครับ ต้องปลดล็อกที่รีโมทนะครับ ระบบปุ่มถึงจะทำงานนะครับ ล็อกนะครับ สังเกตว่าไฟที่ปุ่มจะดับไป ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม ตัวรีโมทโรงงานตัวนี้จะสั่งสตาร์ทได้แต่จะสั่งดับไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบของโรงงานถ้ารถสตาร์ทแล้วระบบรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ แต่หลังจาก 15 นาทีรถก็จะดับลงเองนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดคลายล็อกนะครับ กดล็อก กดคลายล็อกนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 15 นาทีเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ กรณีที่สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ สังเกตว่ารถล็อกอยู่นะครับ รถจะล็อกอยู่นะครับ ปุ่มสตาร์ทจะยังไม่ทำงานในฟังก์ชันสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ถ้ามีคนเปิดประตูเข้าไป เครื่องยนต์ก็จะดับลงเลยนะครับ สังเกต กดล็อกนะครับ สังเกตว่าเครื่องดับเลยนะครับ กดล็อกเซ็นทรัลล็อกเมื่อไหร่เครื่องจะดับทันทีนะครับ กดล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ ปุ่มก็จะไม่ทำงานนะครับ รถก็ล็อกนะครับ